สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทนายต้อ แชลแนล ปรึกษาปัญหากฎหมายฟรีนะครับผม เมื่อวานนี้ผมได้ทิ้งหัวข้อไว้ที่ Facebook ของผมนะฮะแล้วก็ Facebook กลุ่มของทนายประจำบ้านนะครับ ในหน้าเพจบอกว่า ในกรณีที่ถ้าถูกฟ้องคดีแพ่งมาแล้วคดีขาดอายุความ เราจะทำอย่างไรนะฮะสำหรับกรณี ดังกล่าวนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายให้ทราบก่อนว่าเมื่อท่านถูกฟ้องมาแล้วเนี่ย ท่านควรทำยังไงนะครับหนึ่งนะฮะท่านก็ต้องดูว่าท่านถูกฟ้องที่ศาลไหน ในหน้าตัวของคำฟ้องนะฮะก็จะระบุไว้เลยว่าศาลที่รับฟ้องของท่านคือศาลไหนนะครับ เป็นคดีอะไรคดีแพ่งหรือคดีอาญา นะครับ แล้วท่านก็จดเลขคดีไป เลขคดีเนี่ยจะมีรหัสของเลขคดีจะเป็นตัวอักษรย่อนะครับ อาจจะเป็นมม้าจุดมม้ายอยักษ์จุดออ่างจุดพอพานจุดนะฮะตัวเนี้ยท่านต้องจดไปให้หมดนะครับ แล้วก็เลขคดีแล้วก็ทับปีพศ เพื่อนำให้ทนายความไปตรวจสอบนะครับ แล้วในตัวของหน้าฟ้องท่านก็จะรู้ว่าใครเป็นคนฟ้องท่าน ชื่อโจทก์ชื่ออะไร ชื่อท่านเป็นชื่อจำเลยใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะมีว่าเป็นข้อหาอะไร ถ้าเป็นคดีแพ่งก็คือมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ ถ้าเป็นคดีอาญาก็จะระบุว่าท่านทำผิดในเรื่องอะไรนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยในการได้รับหมายคดีนะฮะหมายฟ้องก็คือ 1 ท่านจะต้องจดจำวันที่มีการนัดพิจารณา ถ้าเป็นคดีอาญานะครับเขาก็จะระบุว่าวันนัดไต่สวนคือวันที่เท่าไหร่นะฮะถ้าเป็นคดีแพ่งเขาก็จะระบุไว้ว่าวันนัดชี้สองสถานหรือกำหนดประเด็นในการสืบพยานวันที่เท่าไหร่ หรือวันนัดไกล่เกลี่ยให้การและสืบพยานโจทก์วันที่เท่าไหร่ ซึ่งในแต่ละคดีเนี่ยจะมีวันนัดในการชื่อเรียกที่มันแตกต่างกันนะครับ ซึ่งวันนั้นวันนี้วันแรกเขาเรียกว่าวันแรกของนัดพิจารณาเนี่ยท่านจะต้องไปศาลนะครับ หรือถ้าท่านมีเหตุจำเป็นอื่น ๆ ไม่สามารถไปได้ ท่านก็ต้อง ว่าจ้างทนายหรือแต่งตั้งทนายความเข้าไปดำเนินการคดีแทนนะครับ และที่สำคัญในเรื่องของ การที่จะรู้วันนัดเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ1นะฮะ เรื่องของการทำคำให้การนะครับถ้าเป็นคดีแพ่งนี่ขออนุญาตพูดถึงคดีแพ่งก่อนนะครับ ถ้าเป็นคดีแพ่งในเรื่องของการทำคำให้การ ถ้าเป็นคดีแพ่งสามัญเนี่ยกฎหมายบอกว่าท่านจะต้องทำคำให้การภายใน 15 วันนับจากวันที่ท่านได้รับหมาย นะครับ ในกรณีของท่านในการเซ็นรับหมายด้วยตัวเอง ก็คือการที่เราเซ็นประกาศรับหมายกับเจ้าที่ศาลเนี่ยท่านจะมีระยะเวลาในการทำคำให้การเพียงแค่ 15 วันนะครับ หากท่าน ไม่สามารถทำคำให้การได้ทันหรือพอไปหาทนายความทนายความทำการให้การดังกล่าวไม่ทัน ทนายความก็จะทำคำร้องขอขยายระยะเวลายื่นคำให้การเข้าไปในสำนวนนะฮะหรือหากท่านไปพบทนายความหลังจากระยะเวลาดังกล่าวสิ้นสุดลงไปแล้ว นะครับ ตัวของทนายความก็ต้องทำคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การเพื่อยื่นต่อศาล เพื่อให้ศาลนัดไต่สวนคำร้องดังกล่าวว่ามีเหตุที่จะอนุญาตยื่นคำให้การหรือไม่แล้วถ้าศาลอนุญาตให้ยื่นคำให้การก็เข้าสู่กระบวนการต่อสู้คดีต่อไปนะครับและเรามาดูกันว่าถ้ากรณีคำฟ้องดังกล่าวเป็นคำฟ้องที่ขาดอายุความ เราจะทำยังไงต่อไป เราติดตามชมครับ ในคดีแพ่งในปัจจุบันนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นคดีที่มีการ ซื้อหนี้นะฮะหรือว่าสวมสิทธิ์ในการซื้อหนี้สถาบันทางการเงินหรือซื้อหนี้แพ่งซื้อหนี้คดีแพ่งมาจากหน่วยงานต่างๆนะฮะหนี้ตรงนี้เป็นหนี้ที่ ไม่สามารถทวงได้แล้วหรือเป็นหนี้คุณภาพต่ำนะครับตัวของเจ้าหนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะติดตาม ชำระหนี้ได้กับลูกหนี้แล้วนะครับจึงขายหนี้ดังกล่าวในราคาที่ถูกมากๆหลายเท่าตัวนะฮะให้กับ ผู้ที่จะมารับดำเนินการฟ้อง ตัวลูกหนี้ต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับ หนี้ตรงนี้แหละครับที่ส่วนมากแล้วเนี่ย ส่วนมากจะเป็นหนี้ที่ขาดอายุความไปแล้วหรือหนี้ที่มีเอกสารหลักฐานที่ไม่เพียงพอที่จะสามารถฟ้องได้นะครับแต่ตัวของผู้ที่ซื้อหนี้ดังกล่าวมาเนี่ยก็จะนำคดีดังกล่าวเนี่ยมาฟ้องเพื่อหวังที่จะให้ทางผู้ที่ถูกฟ้องเนี่ยนะฮะมาไกล่เกลี่ยนะครับหรือมาทำยอมผ่อนจ่ายหรือมาตกลงยอมรับว่าเป็นหนี้อยู่จริงและจะผ่อนจ่าย ซึ่งมีคดีจำพวกนี้เป็นจำนวนมากนะครับที่ประชาชนเราเนี่ย ไม่รู้ถึงสิทธิ์ว่าคดีที่ขาดอายุความแล้วสามารถต่อสู้ได้เมื่อต่อสู้ชนะแล้วไม่ต้องจ่ายสักบาท นะครับและเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยมีเจตนาที่จะ นำสิ่งตรงนี้นะฮะมาให้ทุกท่านทราบว่าถ้าคดีที่มีการซื้อหนี้มาแล้วเป็นหนี้ที่ขาดอายุความแล้วแล้วนำมาฟ้องนะฮะหรือเป็นหนี้คดีทางแพ่งทั่วไปที่มันขาดอายุความแล้วแล้วนำมาฟ้อง เราจะทำยังไงและเราจะต่อสู้ยังไง ครับในประเด็นเรื่องของอายุความนะครับก่อนอื่นท่านก็ต้องทราบก่อนว่าอายุความคืออะไรนะฮะอายุความก็คือระยะเวลาในการเริ่มต้นในการ นับระยะเวลาในการเรียกร้องสิทธิ ตามนิติกรรมตามนิติสัมพันธ์ที่ท่านได้ทำต่อกันกับคู่สัญญาไว้ นะครับการเริ่มนับอายุความกฎหมายก็บอกง่ายๆว่าให้นับแต่วันที่ท่านมีสิทธิเรียกร้องหรือมีสิทธิที่จะเรียกร้องได้ นะครับส่วนอายุความใน คดีแพ่งนะครับ วันนี้เราเน้นคดีแพ่งนะครับ อายุความในคดีแพ่งจะมีอยู่หลากหลายอายุความนะฮะเริ่มตั้งแต่ 6 เดือน ปีหนึ่ง2 ปี 5 ปี 10 ปี ซึ่งแต่ละนิติสัมพันธ์แต่ละสัญญาอายุความก็จะไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ถ้าท่านต้องการอยากรู้ให้แน่ชัดว่าอายุความแต่ละประเภทเป็นอย่างไร เมื่อท่านได้รับหมายศาลท่านก็ควรที่จะปรึกษาทนายความนะฮะอย่าไปคิดเอาเองว่าตัวเองค้นใน Google ก็แล้วจะรู้ว่าอายุความตรงนี้เป็นเท่าไหร่อะไรกันแน่นะครับ ต่อมาสิ่งที่ท่านควรที่จะทราบต่อมาก็คือ การนับอายุความเนี่ยเริ่มนับ เหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่คือเริ่มนับเมื่อเวลาที่ท่าน สามารถใช้สิทธิเรียกร้องได้ แล้วอายุความสามารถสะดุดหยุดลง แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะอย่างเช่นกรณีง่ายๆเลยก็คือ มีการชำระหนี้จากตัวของลูกหนี้เข้ามา กรณีดังกล่าวก็ทำให้อายุความสะดุดหยุดลง แล้ว ก็นับระยะเวลาหนึ่งใหม่ นับจากวันที่มีการชำระหนี้เข้ามา กรณีนี้สำคัญมากนะครับ เราไม่ใช่บอกว่าทำสัญญาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เคยจ่ายเงินเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แล้วจะมาบอกว่าอายุความขาดไปแล้ว เนื่องจากว่าพ้นระยะเวลา 10 ปีแล้วไม่ใช่นะครับ ต้องนับจากระยะเวลาในการชำระหนี้ครั้งสุดท้าย ถึงจะเป็นการเริ่มนับระยะเวลาในการนับอายุความได้นะครับ ในประเด็นต่อมานะครับโอเค เมื่อเราได้รับหมายฟ้องมาแล้ว หมายฟ้องคดีดังกล่าว เรา คาดว่ามันจะขาดอายุความแล้ว เราควรทำอย่างไรนะฮะ ในคดีตรงนี้นะครับ เราต้องไปปรึกษาทนายความ หรือปรึกษาคนที่จะเป็นทนายความให้กับเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่ท่านไว้วางใจ คนที่อยู่ใกล้บ้านท่าน หรือหากท่าน หาทนายความไม่ได้จริงท่านก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามที่สภาทนายความได้นะครับ เพื่อเอาข้อเท็จจริง เอาคำฟ้องไปให้ทนายความดู แล้วทนายความก็จะตรวจสอบแล้วก็จะสอบถามข้อเท็จจริงกับท่าน ว่าในระยะเวลาในการทำนิติสัมพันธ์ดังกล่าวเนี่ยมีการชำระหนี้เข้ามาหรือยัง หรือยังไม่มีการชำระหนี้เข้ามา แล้วระยะเวลาอายุความดังกล่าวจะเริ่มนับเมื่อไหร่ และจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทนายความจะต้องตรวจสอบ และทนายความจะต้องทำคำให้การเขียนลงไปในคำให้การอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้น ข้อกำหนดที่ชัดเจนในการต่อสู้คดีเรื่องอายุความเลยก็คือ 1. ท่านจะต้องทำคำให้การในการต่อสู้คดี ท่านจะต้องบอกศาลว่า ในนิติสัมพันธ์ที่โจทก์ฟ้องมานะครับ อายุความคดีของโจทก์เริ่มนับเมื่อไหร่ และมีอายุความกี่ปี และสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และภายหลังจากอายุความสิ้นสุดลงแล้ว โจทก์ได้นำคดีที่ขาดอายุความมาฟ้องท่าน ทำให้ คดีดังกล่าวขาดอายุความ ท่านจึงไม่ต้องรับผิดตามสัญญาหรือตามนิติสัมพันธ์ที่โจทก์ฟ้องมา ตรงนี้ท่านต้องเขียนไว้ในคำให้การและยื่นคำให้การต่อสู้คดี นะครับ และถ้ามันมีเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องท่านก็ควรที่จะเอาไปนำสืบพยาน ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ ตัวหัวข้อเรื่องของอายุความในคดี แพ่ง ทำไมผมถึงเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ เพราะว่าผมเคยรับคำปรึกษา ให้คำปรึกษากับคนหลายๆคนเนี่ยนะครับชาวบ้านมักจะเข้าใจว่า ถ้าคดีขาดอายุความแล้วเจ้าหนี้ไม่สามารถฟ้องได้ เจ้าหนี้ได้แค่ทวงหนี้เจ้าหนี้ฟ้องไม่ได้แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับแม้ว่าคดีจะขาดอายุความไปแล้วเจ้าหนี้ก็ยังสามารถที่จะ ฟ้องได้ และก็เมื่อฟ้องไปแล้วหากท่านไม่ไปต่อสู้คดีหากท่านไม่ว่าจ้างทนายความเข้าไปดำเนินการ หากท่านไม่สนใจเลย ศาลก็ต้องพิพากษาให้ท่านรับผิดชอบตามนิติสัมพันธ์หรือตามสัญญาที่โจทก์ฟ้องมา แล้วท่านจะมาร้องภายหลัง เมื่อมีการบังคับคดีเมื่อมีการยึดทรัพย์ว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบธรรมเนื่องจากคดีขาดอายุความไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านต้องเอาใจใส่คดีท่านต้องนำคดีดังกล่าวเนี่ย ไปให้ทนายความมาต่อสู้คดีให้กับท่าน นะครับสำหรับคลิปเรื่องของอายุความตรงนี้นะฮะคิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ลังเลแล้วก็ไม่ทราบว่าอายุความในคดีแพ่งเนี่ยต้องยกมาต่อสู้นะครับไม่สามารถที่จะ อ้างได้ในคดีเหมือนคดีอาญาที่สามารถยกฟ้องได้เลยแม้ว่าจะไม่ได้ต่อสู้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่เข้ามา ฟังคลิปผมนะครับ สำหรับ วันนี้นะฮะก็ น่าจะประมาณนี้และก็อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ผมสามารถสอบถามผมได้โดยตรงนะครับเบอร์ 0807819202 นะครับสามารถโทรมาสอบถามโดยตรงถ้ามีคดีความที่ท่านต้องการที่จะสอบถาม หรือบางท่านต้องการที่จะสอบถามเป็นเรื่องทั่วๆไปก็สามารถทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ถ้าผมไปดูไปเจอแล้วผมจะตอบให้นะครับหรือถ้าคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าที่จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ด้วยกันผมก็จะเอานำมาเป็นทำเป็นคลิปวิดีโอเผยแพร่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ